แล้วไปไหน จะไปไหน ส่งไมโคร สวัสดีครับ เดินทางครับวันนี้ ไปส่งเจ้ามาร์คทูครับ นี่ พูดละเจอกันนครนายกพูดแหละ มีอะไรไปบ้างนี่ เตากงเตาแก๊สเอ้ยแก๊สใช้ได้ไหม ใช่เหรอ ใช้ได้ไหม ได้อยู่ปะ นี่เอาไปให้ท่านเปาไว้ใช้ครับเตาแก๊ส เดี๋ยวมาดูมหาอุดเหลาอุดหน่อยอยู่ไหม มหาอุด มหาอุดครับ อยู่หรือเปล่า ไหน ว้าอยู่เฉยเลย เอ๊ะใช้ได้ครับมหาอุดครับ โอ้โห เออได้รอได้วะ แจ๋วเลยอ่ะ ไม่มีหยดครับ นี่ ดูเลย อ่าไม่มีหยดนะครับ มีแต่น้ำเอหยดครับในน้ำเอครับ จิ้ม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 ในน้ำเอ น้ำเอ ไป วันนี้ยก กันไป มาดูว่ามีใครไปบ้าง จ้าเอ โอ้ย ไปไหนนี่ ฮะ
เอาไปนั่งนะ
เออดู อยากไปด้วยดูดูดู
แม่ขอหมอสีขาว
เออเอา
เอาเราทำไมไม่หยิบเอาเองอะ เวลาแม่เอามาพากันแย่งแม่
เอา เออพากันขนไปสัมภาระ
พี่ขอด้วย
พร้อมยัง
แบ่งกัน โอเค
พร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ไป ออกแล้วไปขอให้ฝนตกได้เถอะนี่
จะได้ไป
จะได้ เดินทาง เย็นๆหน่อย
ยังเสียไหม
อืม นะ
ใบขับขี่ผมก็
เวลาอยู่บนรถเนี้ยเหมือนถนนมันแคบขึ้นเลย
ใช่
ใบขับขี่ผมก็วันที่ห้าด้วยครับ
เบียงได้มั้ง
อ๋อไปได้ไหมน่ะ
นั่นแหละมียายได้
โอ้ติดนี่นะ เขาทำอะไรเนี่ย โอ้ เรียบร้อยเลยไฟบ่ได้ครับ ยกเสาไฟ อึดอึดอึบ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 เอาเอา
เรียบร้อย
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปได้บ่นี่
ไปก็ได้ดอกมันแคบแห้ง ไหล
ได้ ไปได้อยู่ไปได้อยู่
ได้ได้ได้
เขาจะขยับหรือเปล่า
ก็ไอสายชาร์จแม่อยู่ไหน
หืม
สายชาร์จ
ชาชาอะไร
สายเสียบรถเก๋งแม่
ก็อยู่ในดีแม็กไงไม่เห็นวะ ครับดีแม็กเมื่อวานไม่ได้ดูนี่ ครับ ก็เสียบอยู่นั่นเองเห็นเสียบชาร์จอยู่นั่นเอง ผมไปได้ลูพี่ แต่น่าจะชนเบาะเจ้าแล้วนั่นนะ เออเอา ไปแล้วนะ ได้อยู่ได้อยู่ เอ๊ะอันนี้มายื่นเห็นอย่างตรงนี้ ทางของยังไงไปบ่ได้ก็
อะไร ขนาดใบขับขี่ยังจะหมดอายุ
ไปขนรถไปหรือเปล่าว่าทำไมเบาวิวเลย
นั่น
มีไหม
มี
รถยังอยู่ไหมตาต้า อยู่ป่ะ
พ่อจะบอกว่าหนักข้างหน้าไง
เบาวิวเลย
ข้างหลังเลยไม่รู้สึก อู้ของผู้ใหญ่ขายดีไปเจ้าแม่
นั่นไง ตั้งเสาไฟ รถรถคันนั้นจะมา
มืดครึ้มเลยนะ มืดครึ้มเลย มาดูแล้วใครจะหลับก่อนกันนะ ใครจะหลับก่อนกันเนาะ
พี่ออมแน่นอน พี่ออมโผล่หน้ามาสิ โผล่หน้ามาข้างพ่อดูสิ
เอาใครเหมือนพ่อที่สุดอ่ะ
โผล่หน้ามาสิพี่ออมโผล่หน้ามาสิ
ดูที่ใครเหมือนพ่อมากที่สุดนะ สามคนเนี่ย
กล้าหันมาดู
ใครเหมือนกันมากที่สุดนะ
เอาหัวแหลม
มอแรมเหรอ
หัวแหลม
ฝนตกแน่นอนเลยเนี่ยมืดมืดดูเหมือนมืดครึ้มเลย โอ้ วิ่งป่านไม่มีรถอยู่ข้างหลังอ่ะ เบามากเลยครับ เบาวิวเลย ตาตาพูดดิ ตา ขอให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัย
ไว้
อ่ายกมือด้วยพนมมือด้วยเอาพนมมือด้วยอ่าพูดเลย
ให้ลูกหลานเดินทางปลอดภัยนะครับ
อ่า <laughs> เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย